วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนมืดๆค่ำๆนะคะ สวัสดี คือวันนี้โอ้ยยังไม่ได้ทาแป้งเลยหน้ามันเพิ่งไปทอดไข่ให้ลูกมานะคะ หน้ามันนะคะอ่า วันนี้เมื่อกลางวันนะคะ ปุ้ยไปส่งกาแฟ ที่เอ่อ กาแฟเนี่ยสองกล่องนะคะ ไปปากเกร็ดนะคะ เราเราก็นึกในใจเนอะว่าเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเราอ่ะจะไลฟ์สดนะ ลงรถแล้วเราจะไลฟ์สดว่าเรามามาแพ็คของส่งไปปากเกร็ดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เดินเข้าไปแล้วเราก็ดูกล่องนู่นนี่นั่นเนาะเออ แล้วเราอ่ะก็กำลังตั้งกล้องใช่ไหมเราตั้งกล้องเสร็จแล้วแล้วพนักงานเขาน่ารักนะคะ พนักงานเขามาถึงเขาก็แบบว่าส่งที่ที่เดียวกันไหมคะเดี๋ยวทำให้นู่นนี่นั่นแพ็ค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 เสร็จเรายังไม่ได้ทันไลฟ์สดเลยทุกคน เราก็ได้แต่แบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออแล้วก็อ่าแล้วก็บ้านที่สอง บ้านที่สองก็จะน้ำหยดนะคะ น้ำหยดอันนี้อันนี้คือโปรโมชั่นที่ว่าน้ำหยดหนึ่งแล้วก็แถมโบต้าพีสองนะคะ แล้วก็กาแฟสองเออเราก็นึกในใจเนาะเฮ้ยเดี๋ยว ใกล้ถึงที่ส่งนะ เราอะจะเปิดกล้องไลฟ์สดว่าเออเออเราจะมาส่งบ้านที่สองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสรุปแล้วพอคือพอเงยหน้ามาอ่ะถึงแล้วอะไรอดไลฟ์สดอีกแล้วก็เลยถ่ายรูปเงอะเงอะงะงะไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าแล้วก็วันนี้มีหัวข้อ สรุปแล้ววันนี้ไม่ได้ไลฟ์กลางวันนะคะ วันนี้มีหัวตอนเย็นมีหัวข้อเรื่องเอ่อแบ่งปันเสื้อผ้าให้ผู้ที่บ้านไฟไหม้ที่จระเข้นะคะ ซึ่งปุ้ยไม่รู้หรอกปุ้ยไม่รู้หรอกแต่ว่าพอดีอ่าเพื่อนในเฟซนะ เพื่อนในเฟซนะคะ อาจารย์น้ำเขาโพสต์ว่าเออเสื้อแขนยาวเขาก็แบบแบ่งปันนะคะ แบ่งปันเสื้อแขนยาวให้กับผู้ที่บ้านไฟไหม้เราก็เฮ้ยที่ไหนขอที่อยู่หน่อยเราจะให้ไป เพราะว่าอยู่แค่จระเข้เอง ทีนี้ก็มีอาจารย์ใจดี อาจารย์ปุ้ยนะ อาจารย์ชยาภานะคะเขาก็บอกว่าฝากเขาไปได้เขาเอ่อผ่านทุกวัน เออเราก็เลยเฮ้ยเราได้ได้ได้แล้วเราก็แพ็คนะคะ เรากำลังจะแพ็คเสื้อผ้านะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากบริจาคนะ ใครอยากบริจาคเสื้อผ้าให้ผู้คนที่บ้านไฟไหม้ที่จระเข้ตรงเนี้ยจระเข้ สามพันตรง อู่ทองเนี่ยนะคะ ทักมานะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวปุ้ยให้ที่อยู่นะคะ ทุกคน แล้วก็แพ็ค <laughs> แพ็คโบต้าพีไป นะคะ แพ็คใส่กล่องโบต้าพีไปนะคะ ทุกคน <laughs> แม็กแพ็คใส่กล่องโบต้าพีไปนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะพี่เดือน เป็นยังไงบ้างที่เกาหลี ที่เกาหลีแบบ ร้อนหรือหนาวหรืออะไรยังไงนะคะ หนูไม่ค่อยได้คุยกับพี่เดือนเลยนะคะ พอดียุ่งยุ่งกับลูกนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกอย่างเงี้ยลูกอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้ทาแป้งด้วยหน้าใสๆนะคะ พี่เดือนเป็น สุขภาพดีขึ้นไหมคะถ้าสุขภาพแบบไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะพี่เดือนอยากแนะนำให้กินโบต้าพีโปรตีนนะคะพี่เดือนไปศึกษาก่อนได้เลยเรื่องมะเร็งมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะศึกษามะเร็งนะคะมะเร็งนะแต่โฆษณาเกินจริงไม่ได้เดี๋ยวโดนพรบคอมพิวเตอร์ <laughs> ถ้าอยากรู้ว่ามันหาย อ่าหรือไม่หายหรืออะไรยังไงนะคะทักมานะคะเวลาปุ้ย แชร์บอสแชร์ไลฟ์สดของบอสด้าบอสปุ๋ยนะคะจะมี คำตอบของโบต้าพีคำตอบของกาแฟคำตอบของน้ำหยดนะคะทุกเรื่องที่ลูกค้าอยากรู้นะคะทุกคนนะคะ อร่อยดูดนิ้วจวบๆนะคะทานข้าวเย็นกันค่ะทุกคนยังค่ะทุกคนสวัสดีค่ะน้องพลอยสวัสดีค่ะน้องพลอยลี่นะคะพี่ก็จะมีพี่พอลลี่กับน้องพลอยลี่นะคะส่วนพี่ปุ้ยไม่ลี่นะคะ <laughs> พี่ปุ้ยไม่ลี่นะคะวันนี้ไม่มีสาระวันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรก็มาคือคิดถึงอะเราแบบเราเคยไลฟ์สดเนาะเราเคยไลฟ์สดอะไรเงี้ยทุกคนวันนี้เราแอบมือบอลนะไปบีบสิวนะคะบีบสิวเพราะว่าเรากินขนมลูกไปเรากินขนมเรากินลูกอมเรากินช็อกโกแลตเรากินเป๊ปซี่เรากินนมเปรี้ยวเรากินนมจืด <laughs> เรากินเยอะมากวันนี้แล้วก็ เรากินอะไรอีกนะ ขนมลูกอะขนมเลขนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่ฝนนะคะแม่ฝนสวัสดีค่ะแม่ฝนนะคือหอมกาแฟใช่ใช่หอมทะลุจอ หอมมากอ่าพี่กีตาร์ครับปิดประตูให้แม่หน่อยลูก พี่กีตาร์ลูก ปิดประตูให้แม่หน่อย อ่านะคะคือข้างนอกเขาก็จะเสียงดังกันนะคะเราก็ไลฟ์สดในบ้านก็ข้างนอกเขาก็เสียงดังกันเด็กๆอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนวันนี้ก็ถ้าใครอยากอยากบริจาคเสื้อผ้านะทักมาได้นะคะก็คือแบ่งปันกันเนาะอะไรที่เราไม่ได้ใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ แบ่งๆกันไป คือก็ถามว่า ใส่ไหมมันก็ใส่แหละแต่เราก็แบ่งให้เขาว่าเขาบ้านไฟไหม้คิดดูทุกคนใจเขาใจเราเนาะนะคะการที่เราให้ให้ ให้ของอ่ะก็ให้ดีๆนะคะทุกคนเออเราก็เราก็แบบแบ่งปันกันนะเราจะเก็บเท่ากล่องเนี้ยคืออ่า บ้านหนูไม่รู้ว่าบ้านใครที่ไหนยังไงคะพี่ฝนแต่หนูอะเห็นอ่าอาจารย์น้ำอาจารย์น้ำที่วิไลนะเขาแชร์เขาเขาโพสต์ของโพสต์ส่วนตัวเขาว่าเออเขาอะซักเสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวแขนยาวอะ เตรียมที่จะไปแบ่งปันหมู่บ้านไฟไหม้แต่เห็นเขาบอกว่าหลายหลังนะคะบ้านไฟไหม้ที่ จระเข้ตรงนี้ค่ะที่จระเข้สัมพันธ์นะคะ ทีนี้หนูก็เลยบอกว่าเออขอที่อยู่หน่อยเขาก็ให้มาแล้วพอดีอาจารย์ที่วิไลเขาก็บอกว่า เขาผ่านทุกวันเขาน่ะเขาผ่านทุกวันน่าจะไปไทยฟู้ดมั้งแฟนเขาทำงานไทยฟู้ดเนาะเขาก็ผ่านผ่านแบบไปทุ่งคอกอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเขาอะเอาไปแวะให้อะไรเงี้ยแล้วก็เลยเก็บใส่กล่องแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หยุดพุธหยุดนะคะพฤหัสศุกร์ทำงานเดี๋ยววันพฤหัสเอาไปให้อาจารย์ที่วิไลแล้วก็เดี๋ยวเขาให้เขาไปอีกทีนึงก็ สุขใจนะคะสุขใจที่ มีโอกาสได้แบ่งปันนะคะ มีโอกาสได้แบ่งปันเล็กๆน้อยๆก็แบ่งกันไปนะคะก็มันเป็นความสุขของเราอะสุขเล็กมันสุขข้างในลึกๆลึกๆเลย อ่ามันมีความปิติเนาะทุกคนแบบ ก่อนให้มีมีความตั้งใจที่จะให้ระหว่างที่แพ็คได้ก็มีความสุขแล้วถ้าเราเห็นเขาใส่เราก็ยิ่งมีความสุขเนาะก็เสื้อผ้าเราบ้างเสื้อผ้าลูกชายเสื้อผ้าลูกสาวนะคะแบ่งๆกันแต่เสื้อผ้าลูกสาวไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าก็ก็แบ่งให้ให้น้องข้าวแกงไปเยอะเหมือนกันแต่ลูกชายก็ก็มีเยอะหน่อยนะคะลูกชายก็มีเยอะหน่อยไม่รู้จะแบ่งให้ใครเพราะว่าตระกูลนี้เราจะมีลูกชายคนเดียวนะคะตระกูลนี้นอกนั้นก็ผู้หญิงหมดนะคะก็ถ้าใครใครอยาก อยากแบ่งปันเสื้อผ้านะหรือใครจะใครใครรู้แหล่งแล้วก็ไป ให้เองได้นะคะทุกคน หิวข้าวแล้วอะเรายังไม่ได้กินข้าวเลยเรามาชงกาแฟกินกันเราหิวข้าวนะคะแล้วแล้วเราก็ไม่ยังไม่ได้ออกกำลังกายเมื่อคืนเราจะออกกำลังกายคือลูกอะถ้าเราแบบไปออกกำลังกายตอนนอนนะลูกผู้หญิงก็จะกินนมข้างซ้ายผู้ชายก็จะกินนมข้างขวาแย่งกันกินนมไม่รู้เป็นอะไร แล้วก็บางทีเราทำท่าแพงนะทำท่าแพงนะก็ขึ้นมานอนอยู่ข้างหลังเนี่ยก็ไม่ได้ทำอีกก็ตีกับลูกอีกไม่ได้ออกกำลังกายอีกเออชีวิตแม่เป็นแบบนี้นะคะชีวิตมนุษย์แม่นะคะจะออกกำลังกายทีก็ลำบากลำบนเนาะ ชีวิตคุณแม่ลูกสามนะคะคุณแม่ลูกสามอ่าลูกชายคนโตก็จะงอแงหน่อยลูกชายคนโต ลูกชายคนกลางกับลูกชายกับลูกสาวคนเล็กไม่ค่อยงอแงเท่าไหร่นะคะทุกคน ปิดประตูให้หน่อยค่ะขอบพระคุณค่ะ <laughs> เราอุตส่าห์ปิดก็จะเปิดอีกเนาะเออมนุษย์มนุษย์เด็กมนุษย์เด็กกินก่อนกินก่อนเดี๋ยวไม่มีแรงแพ็คนะคะทุกคน เอ่อวันนี้เราก็เป็นหนึ่ง หนึ่งในคนที่ ไม่กู้ไม่ได้ห้าหมื่น <laughs> แม่ไปแม่ไปแล้วเขาบอกว่าเต็มเขาบอกว่าเต็มแล้วปิดเลยปิดถาวรอะไรเงี้ยเงินเงินหมดมั้งอืมเต็มอะไรเงี้ย เออก็ก็ขอบพระคุณแม่นะคะที่ เชื่อไหม แม่เขาพูดว่าอะไรรู้ไหม คนเราต้องเสี่ยง แม่พูดคำนี้มา ไม่เสี่ยงก็ไม่รู้ คนเราต้องกล้าเสี่ยง เออ แล้วแม่ปุ้ยเป็นคนที่ใจปั้มมาก เป็นคนที่ใจกล้ามากใจถึง แม่บอกว่า อะไรนะ อ่า มันของมันต้องเสี่ยง เออ แม่พูดว่าเฮ้ย มันต้องเสี่ยง ไม่เสี่ยงก็ไม่รู้ มันต้องไป เออ แม่ แม่เป็นคนใจเด็ด ปุ้ย ปุ้ยใจไม่เด็ดนะ ปุ้ยใจไม่เด็ดเหมือนแม่ อ่า แม่อะแม่เป็นคนใจเด็ด แม่บอก ของมันต้องเสี่ยง เออ อันเนี้ย แล้ว แล้วทุนหมื่นสี่อ่ะ ทุนหมื่นสี่อ่ะ แม่ก็เป็นคนพูดว่ามันต้องเสี่ยง จริง แม่สุดยอดนะ แม่บอกเอาเลยหมื่นสี่อ่ะ คือแบบ คือไปขอพ่อมาใช่ไหมอ่า ขอยืมแหละ เราก็ไม่ขอพ่อหรอก เพราะว่าเราก็มีความรู้สึกละอายแก่ใจเนาะ ก็ยืมมา ยืมมา แม่ก็บอก เอาไปเถอะ มันต้องเสี่ยง เออ เอาไปเลย ได้ไม่ได้ก็เสี่ยง เออ รุ่งไม่รุ่งก็เสี่ยง เออ แม่พูดงี้นะ
พี่อ่ะพี่อะไร
พี่อยู่หน้าบ้าน จริงๆ แล้วเราก็จะเสี่ยง เออ เราก็จะเสี่ยงก้อนที่สอง เราก็จะเสี่ยง เราก็จะหานะคะ เราก็จะลุยนะคะ ตอนเนี้ยในหัว ตอนเนี้ยในหัวคิดอย่างเดียวแหละว่า ทำเพื่อแม่ ทำเพื่อพ่อ เพราะว่าเขาสละ ใช่ใช่ เพราะว่าหนู พี่ฝนหนูบอกแม่อย่างนี้ บอกแม่ว่าเนี่ยขนาดเราสต็อกแค่ยี่สิบนะ เรายังได้ซองละร้อยกว่าบาทเลย แล้วถ้าเราสต็อกห้าสิบร้อยละแม่ หู แล้วเราแบบ แล้วเราหาลูกทีมนะ แล้วเราหาลูกค้าเยอะๆนะ เพราะวัน เพราะว่า ชีวิตเราอะมันเหมือนเด็กเพิ่งหัดเดินใช่ไหม เราเริ่มต้นที่หนึ่งอะใช่ปะ คือถ้าวันเนี้ยถามว่ายังขายดีไหม มันยังไม่ขายดีหรอก วันเนี้ยมันยังไม่ขายดีหรอก เพราะว่าเขายังไม่ได้จำเรา เขายังไม่ได้มีความเชื่อถือเรา
อืมลูกสาวให้นะเนี่ยต้องเก็บไว้
<laughs> ใส่กรอบไว้
อืม
ลูกสาววาดรูป คือ พูดกับแม่ว่าวันเนี้ย เขายังไม่ซื้อเราหรอก แต่เราทำให้เขาเห็นว่า แต่เราทำให้เขาเห็นว่าเราอะขายสินค้าเนี้ยนานทนนะคะ ใช่หนูบอกแม่อย่างนี้แล้วแม่ก็แบบ <laughs> แม่เป็นคนที่แบบว่า เอาเลย เอาเลยลุยอะไรเงี้ย เอา เอาเลยหามาสต็อก เออ แม่เป็นคนแบบนี้จริงๆ เนี่ย เนี่ยแม่เป็นคนแบบนี้นะ เราก็ได้ ตรงเนี้ยของแม่มา เออ นะ แล้วเราก็เลยบอกแต่แต่เราก็อธิบายให้แม่ฟังนะ ไอ้ครั้งแรกอะแม่ก็จะโทรมาถามทุกคนเลย วันนี้ขายได้ไหม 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 คือถามทุกวัน แม่บอก ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่ อะไรอย่างเงี้ย ใครจะมาขายดีทุกวัน เออ แม่ก็จะให้กำลังใจนะ เราก็บอกว่าใช่แม่นะวันเนี้ยถามว่า มันเพิ่งเริ่มต้นหนึ่งอ่ะมันก็ไม่ได้ขายดีทุกวันหรอกคนที่ขายเขาขายดีแล้วอ่ะเขาทำงานยังไงเรายังต้องศึกษาอีกเยอะเขาทำงานยังไงเขาทำงานมากี่ปี อ่า จะให้เราเปิดบิลวันนี้แล้วเราขายยอดทะลุเป้าเหมือนที่เขาขายมาห้าปีสิบปีอ่ะมันก็ไม่ใช่เราอ่ะเพิ่ง คือเริ่มไงคะคือเริ่มอ่ะเริ่มธุรกิจเนี้ยแล้วทีเนี้ยเราก็ต้องเป็น เป็นตัวแทนอ่ะเป็นสื่อกลางที่ว่า เอ่อกาแฟเนี่ยดียังไงกินแล้วสุขภาพเราอ่ะดียังไงกินแล้วหุ่นเราเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะเอ่อคอลลาเจนอ่ะมันเป็นยังไงคือเราอ่ะเป็นคนที่ตัวกลางอ่ะสื่อสารให้เขาได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นสวัสดีค่ะน้องปุ๋ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เออเราก็เราก็พูดอย่างเงี้ยเราก็อธิบายให้แม่ฟังแม่เขาก็เข้าใจนะแล้วแม่แล้ววันเนี้ยแม่เดินแบบเดินไกลมากแม่บอกว่าหุยจริงๆนะเนี่ยถ้าเป็นปกตินะแม่เดินไม่ได้อย่างนี้นะเออวันนี้แม่เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา แม่แบบไม่มีความรู้สึกปวดหัวเข่าเลยจริงๆถ้าสมมติว่าอะพี่ฝนแม่หนูอะถ้าเดินจากบ้านพี่ฝนแล้วข้ามไปฝั่งตรงข้ามอะเนี่ยแม่จะปวดหัวเข่ามาก ปวดคือไม่ต้องไปข้ามถนนอะแค่เดินไปที่ถนนใหญ่อะแม่จะปวดหัวเข่ามาก แต่ตอนเนี้ยแม่เดินแบบหูเหมือนเหมือนเดินเหมือนเดินเข้าไปในสวนอะจริงๆพี่ฝนเหมือนเหมือนแม่เดินจากบ้านพี่ฝนแล้วเดินเข้าไปในสวนแล้วก็เดินกลับอะเนี่ยประมาณเนี้ยสี่รอบ นะคะสี่รอบเดินไปเดินกลับสี่รอบอะแล้วแม่ไม่บ่นปวดหัวเข่าอะ เพราะว่าโบต้าพีใช่ไหมแม่แล้วแม่อะ แล้วแม่เขา เวลาแม่เจอใครอะเจอใครเขาก็บอกอุ้ยทำไมแม่ผิวใส ทำไมแม่ผิวสวยทำไมแม่ผอมลงทำไมแม่แบบ สุขภาพดีขึ้นหน้าตาสดใส ดวงตามีแววเออแม่เขาบอกลูกให้กินอันเนี้ยอันเนี้ยเออให้กินอันเนี้ยแล้วมันดีแต่ว่า น่าจะด้วยความที่แม่เขาอธิบายไม่เป็นไม่เข้าใจสินค้าเนาะเขาก็พูดอย่างเงี้ยแล้วทีนี้แม่เขาก็บอกเออกินสิ ใช่ใช่ค่ะน้องปุ๋ยใช่ถูกต้องแต่เราก็สู้เนาะเราก็พยายามสู้แหละเราก็ พยายามสู้นะก็ เราเรา ทีนี้อ่าแม่เขาก็ไปอธิบายนู่นนี่นั่นให้ให้ฟัง คนแล้วคนที่เขาที่แม่ไปคุยด้วยเขาบอกอ๋อเขากินตัวนี้อยู่อ่ากระปุกละพันกว่าบาทสองพันเป็นคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยของดาราดารารีวิวดี ดี กินปั่นแม่กินมาสี่เดือนแม่แบบสุขภาพดีกว่าเขาเขากินมาเป็นปีแล้วนะแอบแอบไข่ <laughs> แอบไข่เมาไข่วะ <laughs> มีการเอาผ้าบังหน้านะคะมีการเอาผ้าบังหน้าเออจริงๆแม่เพิ่งกินไปสี่ห้าเดือนซึ่งแม่สุขภาพดีกว่าคนที่เขากินมาเป็นปีๆอีกเออจริงๆแล้วอ่ะ การที่ ยี่ห้อดังหรือเอาคนดังมาเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะ มันก็ไม่ได้คุณภาพดีเหมือน อันนี้เราไม่ได้โจมตีนะ อันนี้เราพูดถึงหลักความจริงนะคะ ที่แม่เรากิน แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เขากิน ผลิตภัณฑ์ที่มันดังๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แม่ไม่ไม่ไข้ขึ้น เออ ปกติถ้าแม่เดินเยอะอย่างนี้นะ แม่จะปวดหลังแม่เป็น เขาเรียกอะไรนะ เส้นทับกระดูกอะไรตรงหลังตรงเนี้ยแม่จะปวดมากนะคะ แต่วันนี้แม่ถามแม่ก็บ่นปวดนะ แต่แม่ไม่ได้บ่นปวดแบบปวดระบมปวดไข้ขึ้นอะไรเงี้ยโอ้ยถ้าเมื่อก่อนนะ ถ้าก่อนที่แม่เจอโบต้าพีนะ แม่เดินไม่ได้ขนาดนี้นะคะ ต้องขอบคุณโบต้าพีนะที่ทำให้แม่ปุ้ยสุขภาพแข็งแรงขึ้น แล้วถ้าสุขภาพแข็งแรงขึ้นคนแก่เขาก็จะอยู่กับเราอีกนานเนาะ แม่เพิ่งจะหกสิบกว่าเอง อยากให้แม่อยู่แบบเก้าสิบแปดสิบ เอ้ย เออเราก็นั่นแหละ เราก็ทำได้แค่นี้แล้วเนาะทำได้แค่ ให้สิ่งดีๆกับแม่กิน คุณลองนึกนึกกลับกันสิ นึกกลับกันนะ ตอนเด็กๆอ่ะ ตอนเด็กๆอ่ะอ่ะน้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหล <laughs> ตอนเด็กๆอ่ะ แม่มีปลาน่ะ แม่ให้เรากินอะไร ให้แม่จะให้เราแต่กินของดีๆใช่ไหม เหมือนเราอะทุกวันเนี้ยเราก็ให้ลูกกินของดีๆ แล้วเราก็จะกินแบบ ขอบขอบปลาใช่ไหม เหมือนกัน ตอนเนี้ยมันถึงเวลาแล้วที่เราอะจะแกะแต่เนื้อปลาให้แม่บ้าง แล้วเราอะกินแต่ขอบปลา นะ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องทำให้แม่ได้แล้ว เออ แต่ก็แล้วเราก็ทำแบบเนี้ยให้ลูกดู แล้วเวลาลูกเห็นใช่ไหมว่าเราเราอะทำแบบเนี้ยให้แบบเออปู่ย่าตายายนะเขาก็จะทำแบบเนี้ยให้เรา มันเหมือนวัฏจักรเนาะ โอ๊ยทำไมหน้าใสผิวใสสวยอะ ทำไมสวยจัง เออนะ เราเราเปลี่ยนเรื่องไม่งั้นเดี๋ยวบ่อน้ำตาแตกนะคะทุกคน เออ เราก็จะเมาส์นี้แหละ เราก็จะมาเมาส์กำลังใจกำลังใจดีๆของเราอยู่ที่ใครอยู่ที่รอบตัวเราอยู่ที่ อ่าอยู่ที่เราด้วยแล้วก็ เราเราเราอย่าเราอย่าไปคิดว่า เฮ้ยทำไมเราขายไม่ดีเหมือนคนอื่นเลยทำไมเราไม่ปังเหมือนคนอื่นเลยอะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้ปุ้ยปุ้ยก็ปุ้ยก็ขายได้เนาะก็ก็น้ำน้ำหยดเซตหนึ่งแล้วก็กาแฟสองแล้วก็เป็นกาแฟสี่สิเออวันนี้ก็ได้แต่เมื่อวานไม่ได้แต่วันก่อนได้ห้าพันกว่าบาทวันนี้ได้สามพันมั้ง เออเพราะมันสามพันสองพันสามกับอีกห้าร้อยเออเกือบสามพันอ่ะตีไปสามพันเนาะก็เนี่ยคิดดูดีสอง สองวันก็ได้เกือบหมื่นแล้วเนาะแต่เราอะอยากได้มากกว่านี้ไง ขายขายสองวันขายสองวันเราได้เกือบหมื่นแล้วอะแต่เราอะอยากได้มากมากกว่านี้เออเราก็อยากได้เงินมาลงทุนที่สักห้าสิบหรือร้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เราก็อยากจะ เป็นตัวกลางที่จะนำเสนอสิ่งดีๆให้ คุณลูกค้าได้เจอผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ร่างกายเราดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นหุ่นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราอะเวลา เหมือนมันยังไงอะเออถ้าถ้าสมมติว่าเพื่อนเราอะเพื่อนเราเขาไปเจอสิ่งดีๆแล้วเขามาแนะนำเราใช่ป่ะ เออ แล้วเราก็ดีใจอะเฮ้ยเพื่อนมันแนะนำสิ่งดีๆให้เราอะไรเงี้ยเออเราอะก็เป็น เออเราก็อยากจะเป็นตัวกลางอะแนะนำ <laughs> แนะนำสิ่งดีๆให้คนเออให้คนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เราอะ
นี่หนูก็ว่าไปไปไปชาวบ้านนี้ไป
เราอะอยากแนะนำสิ่งดีๆพี่พี่พี่เดินไปปิดแก๊สให้แม่หน่อย
ปิดเกียร์
อ่าปิดแก๊สปิดเป็นเปล่า ฮะ เออปิดไม่เป็นดีมากนะคะ นะคะทุกคน
ไฟฉาย เปิดตรงไหน ลุงหลาย
เราอะอยากเป็นคนกลางที่แนะนำ แนะนำสิ่งดีๆอะให้ อ่าให้คนอะได้แบบ
มันเปิดทางกัน
เจอสิ่งดีๆที่เรากินอ่ะเรากินแล้วเรามีสุขภาพดีใช่ไหมเรากินแล้วเราแข็งแรงเราหุ่นดีขึ้นอะเราอะอยากแนะนำสิ่งนี้ให้เขาบางทีเราไปเจอในคนที่ในเพจต่างๆที่เขาบอกว่า หนูเพิ่งคลอดหนูผ่าคลอดหนูกินได้ไหมตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยเราอะเข้าใจนะผู้หญิงอะเราเข้าใจนะว่าเขาอยากลดหุ่นนะเขาอยากมีหุ่นที่กลับมาดีเหมือนก่อนที่เขาจะมี มีน้องอะเออคิดดูดิความสุขของผู้หญิงอะ ความสุขของผู้หญิงคือการมีลูกใช่ไหมเออแล้วแบบเขายอมเสียสละที่จะท้องโตที่จะหุ่นแบบใหญ่เพื่อที่ท้องแตกลายเพื่อที่จะมีลูกอะเนี่ยผู้หญิงคือเสียสละขนาดไหนอะพี่ปิดฝาปิดเป็นตอนเนี้ยป่านนี้ยังไม่กลับมาเลย ได้ยินปะได้ยินเสียงเขาพูดปะได้ยินปะเหงื่อแตกเหงื่อแตกนะเห็นเหงื่อเห็นเหงื่อปะเห็นเหงื่อปะ เห็นเหงื่อปะ
เดี๋ยวต้มอะไรให้ไข่หมู
หนูต้มเองปิดแล้วใช่ไหม
จริงเปล่าปิดเป็นเปล่าปิดตรงไหนก่อน ปิดไม่ปิดวาล์วอ่ะ
ไม่เป็นไร
วาล์วตรงถังอ่ะ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวแม่ไปปิดวาล์วเอง
ปิดได้ไหมครับ อาบน้ำอ่ะ
ไม่
<laughs> ครอบครัวครอบครัววุ่นวายครอบครัววุ่นวายนะคะ
อาบน้ำไปเดี๋ยวให้อยู่
อ่าครอบครัววุ่นวายนะคะทุกคนก็
ต่อ รีบอาบเลย
เราก็จะมี
ใต้ตามนี้
สิ่ง
ตรง
มี
มัน
นั้นกางเกงนอนเลยนะแม่
สาระ มีสาระบ้างยังยังยังไม่ได้เตรียมชุดนอนชุดนอนอยู่นี่
จะเห็นไปไปห้อยไว้ตรงนั้น
อันนั้นเตรียมชุดให้เขาเฉยๆเผื่อเขาอยากใส่เสาร์อาทิตย์ เผื่อยาก้อยเขามาพาไปไหนไงก็เตรียมไว้นะคะทุกคนก็ นั่นแหละ ปุ้ยก็จะมาไลฟ์มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างค่ะเขากันไปนะคะทุกคนก็วันนี้ดราม่าเยอะจังวันนี้เป็นอะไรทำไมดราม่าแต่เช้า <laughs> น้ำตาแตกแต่เช้านะคะก็มันก็มีบ้างเนาะ คิดอะไรไม่ออกก็มีบ้างอ่า อ่าบันเจิดก็มีบ้างนะคะทุกคนแต่ตอนนี้สวยทุกวัน จะสวยทุกวันเพราะว่าคุณแม่บอกว่าคุณแม่ฝนบอกว่าให้เราสวยทุกวันเราคิดว่าเราสวยนะเราคิดว่าเราสวยมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เราคิดว่า ให้เราคิดว่าเออเรายังไม่แก่เออเราก็จะไม่แก่เราก็จะสวยใช่ไหมเราก็จะเป็นเพื่อนลูกนะเราจะเป็นแบบพี่น้องกับลูกเออ ดกหมดแก้วเลยเมาเมา เมานะคะขอบคุณมากนะคะทุกการรับชมเดี๋ยวปุ้ยก็จะ เก็บเสื้อผ้าไปเรื่อยๆเก็บเสื้อผ้าไปเรื่อยๆนะคะทุกคน โบต้าพีของเราอะนะคะ สารพัดประโยชน์นะคะล้านแปดประโยชน์มากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าเปลี่ยนไขมัน
อ้าว แล้วอาบน้ำอ่ะ ฮะ
อันนี้คืออะไร
นะคะเปลี่ยน
อุ้ยแม่เตรียมให้ไปที่อาบเลย
เปลี่ยนหุ่นนะคะแล้วก็
เนี่ยชุดนอนก็อยู่เนี่ยถือไปเลยเนี่ย
สุขภาพดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไขมันอุดตันในเส้นเลือดอะไรเงี้ยแล้วก็
เนี่ย เออไป
ไม่ว่าจะเป็น เบาหวานนะคะ
เดี๋ยวชัดก่อน
อะไรนะทาลัสซีเมียอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีมีมีคอมเมนต์เยอะมากซึ่งปุ้ยก็แคป
ทีนี้ดูภาคสามเปล่า
ปุ้ยก็แคปหน้าจอที่คนเขามาเออ
ดูไหม
พูดไม่ถูกเลย
ใช่แกลองมือเข้าปากหน่อยดิ
เราก็จะแคปหน้าจอนะคะสิ่งที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าเออหนูกินหนูเป็นอันนี้แล้วหนูกินอันนี้หายอันนี้หายกินกี่แคปกี่แคปอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนอ่านะคะแล้วก็
เจ๊กำลัง เอาเลย
นะคะจบไลฟ์เพียงการเท่านี้นะคะเป็นการไลฟ์สั้นๆนะคะคิดถึงทุกคนอยากจะอยากจะแบบเออมาไลฟ์นู่นนี่นั่นมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวก็ไปซักผ้าเก็บผ้าก่อนเก็บผ้าไปซักผ้ารีดผ้าอาบน้ำออกกำลังกายสวดมนต์
ฮะ
นอน <laughs> พรุ่งนี้พรุ่งนี้บู๊กับลูกต่อลูกเรียนออนไลน์นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย